สวัสดีครับทุกคนที่ติดตาม channel คำจรนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคน ไปดูบรรยากาศการฝึกซ้อม ครั้งแรกอย่างเป็นทางการของช้างศึกทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับ ต้องขอขอบคุณภาพ จากเพจช้างศึกด้วยนะครับ และกัปตันทีมชาติไทยชุดนี้น้องกันนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นกัปตันทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับ น้องกันเคยเป็น กัปตันทีมชาติฝรั่งเศสรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีมาก่อนแล้วนะครับ และเป็นกัปตันทีมเยาวชนน้องซี่นะครับในฝรั่งเศสและล่าสุดก็คือมารับตำแหน่งเป็น กัปตันทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับ เก็บ 9 แต้มเต็มกลับบ้านเรา และคว้าตั๋วแชมป์กลุ่มไปชิงแชมป์รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบย์ด้วยนะครับ
พี่โยง
ชื่อเขาเนี่ยตรงกับในพาสปอร์ตเบลเยียม แต่เป็นคนละชื่อกับพาสปอร์ตไทย ทีเนี้ยเวลาจะเข้า
โอเคครับพี่โชคพูดถึงการฝึกซ้อมวันนี้หน่อยครับ
นะครับตอนแรกเรานึกว่าจะอากาศจะหนาวนะครับก็ ไม่ค่อยเยอะนะครับก็มีแดดนะฮะก็ ให้วันนี้ให้เด็กปรับสภาพก่อนนะครับเพราะว่าเราเดินทางมาเมื่อวานทั้งวันนะครับวันนี้อาจจะต้อง ใช้ในออกซิเจนเยอะ นะครับในการวิ่งนะครับแล้วก็ ในเทคนิคเกมนะฮะที่ตามโค้ชโย่งเขานะฮะวางแผนไว้นะในส่วนของน้องๆเองนะได้คุยกับก็โอเคนะทุกคนก็ ปรับสภาพได้ดีนะฮะแล้วก็กำลังใจอะไรมีเยอะนะครับก็ส่วนของ คนที่อาการบาดเจ็บก็มีเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับก็คุณหมออีทเดี๋ยวท่านจะจัดการนะในส่วนของผู้เล่นที่ ไม่ 100% ครับ
ครับส่วนตัวพี่โชคคาดหวังกับนักเตะกลุ่มนี้ยังไงบ้างครับ
อ๋อแน่นอนนะครับว่าเรานะได้ตัวผู้เล่นมาขนาดนี้แล้วเขาก็เล่นในลีกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในความฟิตอะไรต่างๆไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่ นะฮะก็เน้นในเรื่องเทคนิคที่เรามีเวลา น้อยนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆต้องทำความเข้าใจให้เร็วที่สุดนะในเรื่องเทคนิคที่โค้ชโย่งได้วางไว้นะครับแล้วก็ ผลงานอะไรต่างๆผมว่าในสนามเราต้องมาวัดกัน ในวันแข่งขันนะครับเราก็ประมาทคู่ต่อสู้ไม่ได้นะครับ
ครับคิดว่าระยะเวลาการเตรียมทีมครับที่อาจจะน้อยกว่าทีมคู่แข่งร่วมกลุ่มครับตรงนี้คิดว่ามีปัญหาไหมครับ
จริงๆแล้วนะครับผมว่านักเตะของเราเองนะครับก็อยู่สโมสรต่างๆเนี่ยก็มีโค้ชที่ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ย พอมาเรียนรู้กับเราแป๊บเดียวผมว่าเขาสามารถทำได้แล้วเพราะว่า U23 อย่าลืมนะครับเขาพร้อมที่จะขึ้นชุดใหญ่ได้หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ผมว่าตัวผู้เล่นทั้งหมดเนี่ยนะฮะต้องปรับนะฮะจูนกันให้เร็วที่สุดนะฮะนี่ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหามากนะครับ
ครับอยากฝากถึงแฟนบอลชาวไทยหน่อยครับ
ก็ฝากถึงแฟนบอลชาวไทยทุกท่านนะครับ นะฮะตอนนี้ทั้งมาดามแป้งเองนะฮะท่านผู้จัดการทีมก็เป็นห่วงนะฮะได้ เดี๋ยวท่านก็จะเดินทางตามมาสมทบนะฮะเป็นห่วงในเรื่องความเป็นอยู่นะฮะอาหารการกิน นะครับแล้วก็ น้องๆคนไหนนะครับ พร้อมหรือไม่พร้อมอะไรเงี้ยก็ปรึกษาโค้ชแล้วพวกผมก็จะย้ำตัวนักเตะอีกทีหนึ่งนะครับก็ขอบคุณแฟนบอลนะฮะที่ให้ กำลังใจนะครับพวกเราก็มาที่นี่แล้วแน่นอนนะครับความมุ่งหวังความคาดหวังมันสูงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากกดดันให้น้องๆเยอะนะครับแต่ว่าในการฝึกซ้อมและการแข่งขันอะไรทั้งหมดผมว่า ผลชนะนะฮะนั่นคือ สิ่งที่แฟนบอลคาดหวังพวกเราก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อ ชัยชนะทั้ง3เกมนะครับ
ครับขอบคุณ